สวัสดีครับคุณผู้ชมครับโคกหนองนาโมเดลสวนป่าลุงวีนะครับเช้าวันนี้ท่านเชื่อไหมเมื่อสักครู่เนี่ยเราถ่ายไปแหม episode แรกนะครับ ท่านดูนะครับผ่านไปเวลาไม่นานนะผมขโมยซีนที่กบมาเนี่ยนะฮะท่านดูนะครับอันนั้นสิบ สิบถาดนะฮะใส่ถุงพลาสติกเรียบร้อยมัดยางเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วท่านดูอันนั้นนะครับเอาได้เพิ่มมาอีกแปดถาดภายในระยะเวลาไม่นานนะครับครับท่านครับได้นี่มาอีกกี่ถาดครับสาม ห้า นะเจ็ดนะฮะเท่าไหร่แล้วครับยี่สิบห้านะฮะยี่สิบแปด อันนี้ใส่ยังพี่กด
ยังยัง
ยังนะครับยี่สิบ ยี่สิบแปดเนาะนะครับแป๊บเดียวนะครับเวลา ไม่ถึง ไม่ถึงชั่วโมงนะฮะครึ่งชั่วโมงพอมาเพราะฉะนั้นในสี่สิบถาดเนี่ยเราเชื่อว่าเราจะโรยเกสรของกระท่อมเนี่ยเสร็จภายในยังไงก็ไม่เกินสองชั่วโมงนะพี่ก่อนเนาะไม่ไม่ไม่มีทางเกินเพราะฉะนั้น ถ้าสี่สิบถาดที่ขึ้นมาเป็นที่น่าพอใจในอีกห้าวันต่อมาเชื่อไหมครับว่า ท่านทั้งหลายครับแม้แต่ท่านมีกระท่อมเพียงเม็ดเม็ดเดียวนะครับแต่ผมจะแนะนำว่าทำยังไงให้ออกมาเป็นเกสรเนี่ยท่านก็สามารถที่จะทำได้เป็นถาดถาดเป็นหลายๆพันต้นเลยทีเดียวนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวของกระท่อมที่น่าสนใจมากนะครับเราอาจจะมีเวลาเพาะกระท่อมขายอีกประมาณสักไม่เกิน เจ็ดแปดเดือนแน่นอนครับต่อไปกระท่อมก็จะเหลือต้นละประมาณสักห้าสิบบาทเท่านั้นในการซื้อปลูกหนึ่งไร่ต่อร้อยต้นนี่คือการ เพาะกระท่อมที่สวนลุงวีครับสวัสดีครับ